โอ้นี่ต้องอย่างนี้ เอาเอ้ย
ไอสัตว์
โอ้
ถอยมาถอยมา
ตั้งทุนปลาลอยแล้ว โย่ วันนี้ครับวันนี้เราไปไหนกันเหรอไปตามกันเลยครับ ก็เพลินๆวันหนึ่งฮะ ตกปลาครับ ขับวนไปวนมา วนอยู่หลายรอบจนมาถึงบ่อจนได้ครับ มาครับขับไปเข้าไปด้วยกัน พี่บ่อตกปลาอยู่ตรงไหนครับ ตรงเข้าไปครับอ๋อขอบคุณมากครับ ตาม จี พี เอส เป็นงง <laughs> เลี้ยวผิด อ้าวนี่แหม่ แต่เราเลี้ยวก่อน มาครับ ไปครับเข้าบอกกัน เจ้า เบอร์อะไรเนี่ย
นี่เบอร์หนึ่งครับ
ตกแบบไหน
นี่ตกรอยครับ
ตกลอยเนี่ยตกลอย
อ่าปลาส้งเจอแต่ปลานิลเนี่ยตอนนี้ นี้คันอัดรัวกระบองวานอนนะครับ ระยะสี่เมตรห้า
กระบองวานอน
วันนี้ตกแบบร้านลอยครับ
balance ลอย
ใช่ครับ เราหาปลาส้งกัน
โย่ ปลดกันไม่ทันแล้วเอาวะเอาวะ เอาวะ ยี่สกยี่สกกระโดดยับเลย
ที่ส่งเหรอ
เออ เอาวะ กินดีนะครับบ่อนี้บ่ออะไรชื่อบ่ออะไรนะ
นาวีฟิชชิ่ง
นาวีใช่ไหม อ๋อเห็นเรือแล้วเออนาวีฟิชชิ่งครับ search หาเอานะฮะอยู่แถวบางฉลง บรรยากาศอย่างที่เห็นบ่อสวยงาม เดี๋ยวเฟียบเดี๋ยวเฟียบ ไอ้นี้เฮียห้าขีด
ใช่
ส่วนใหญ่เมื่อกี้นี่จะสามสี่ขีดตัวนี้ขึ้นห้าแล้วเฮ้ย
ใหญ่เริ่มเข้าแล้ว
กินดีจัด ตัวเล็กอีกแล้ว อืม
ถึงไหม
บ๊อบเรียบร้อย
ปลาจิ๋ว
ดูปลายเป็นสระอาเลยเว้ย โอ้ ง่ายไหม ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหแม่ลูกกำลังฮอตเลยเว้ยโอ้โห
พี่ใส่ไปยังพี่ต๊อก
ใส่เหยื่อไปแล้ว กี่ตัวแล้ววันนี้กี่ตัวแล้ว สามแล้วเหรอโหโคตรเท่
สาม
โอ้โหขนาดนี้เลย
อืมขนาดนี้แหละพี่
ก้อนขนาดนี้เลยอ่ะ
ก้องควาย
เอาเอาเอา เอาโธ่ แหมถอนขนาดนี้ สรุปสรุปเข้ายังเนี่ย
อ้าวมึง
อืม
ไปไหนอะ
อืมอืมอืม อืมชื่อบ่ออะไรนะ
นาวีฟิชชิ่ง
เหยื่ออะไรนะ
เอ็กซ์ตร้า
เอาไอ้เหยื่อเอ็กตาถ้าถ้า
เกือบแล้วเกือบจำไม่ได้
ถ้าขัดนี่ยังไงติดไม่ได้นะ กินดีเกิน กีนี้ได้ยินเสียงอะไรวะเอา โชว์หน่อยดิ
ที่ล้างมือพี่
อ๋อที่ล้างมือโอ้โหนี่นี่นี่เอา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 ไปยังไงวะเดี๋ยวนี้ เราเรามือเปิดอย่างเงี้ยไม่ต้องก้มใช่ไหม
ใช่
ข้างนอกมาข้างข้างล่างมาให้เขาดูก่อน
มันเวลาเรา ผสมเหยื่อเวลาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ดึงน้ำจากตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องก้มคือเผื่อแบบพวกตลิ่งสูงๆอืมนี่ก็กดเลย
อ๋อ ก็งง อ๋อตะลิ่งสูงสูงไงฮะอ๋อนี่เรากด อ๋อโอ้โห เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีนะทุกคนไม่ต้องก้มไปล้างนั่งล้างหน้าหน้ามงหน้ามืดเนี่ยไม่มีนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่มีแล้ว
ล้างหน้าได้เหรอ
เอ้าเดือดร้อนอ่ะมันอยู่ที่เหยื่อด้วยใช่ไหม
ใช
อยู่ที่เหยื่อ่เอาเอาเอาจมจมจมฟองดึงขึ้นให้ ตัวเล็กฟองดึงขึ้นเลย โอ้โห เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเจอวิธีปั้นเหยื่อเป็นไงอ่ะไม่ต้องรอจมเลยอ่ะ ปรุงปั๊บกินปุ๊บกลงปุ๊บกินปั๊บ
กลืน
เหยื่ออะไรเนี่ยเหยื่ออะไรเนี่ย
จ้าครับ
เอ็กต้าโอ้โห อยู่เป็นเว้ยอยู่เป็นเว้ย อยู่เป็นกว่าแม่อีก โอ
ทำไมอ่ะ
้ยมันอยู่ที่เหยื่อด้วยกินอย่างไวอ่ะเออเกี่ยวปากพี่ฟองแล้วมึง เห็นยัง เห็นยังไว้ข้างบนห้ามห่อไว้ข้างบน ไม่ใช่ไว้งั้นมันไม่ติด เออกลมๆเหมือนกันเออแหละไว้ข้างบนนี้ไว้ไว้ตรงตรงที่เราผูกเบ็ดเนี่ย เออไว้งั้นเออลองดูมาเดี๋ยวโยนให้เกี่ยวอะไรนะ
ได้เหรอ วัดอะเอ็กตาตีตีมาก
อ๋อดีมากเลยโอ้รออะไรโอ้โห ยังไงของแท้ไหมของแท้เอ้ยของแท้ของแท้ ขาดครับทุกคนไปแล้วไปเปลี่ยนใหม่มา
ไปเลย สิบปอนก็ยังมาเอาไม่อยู
เป็นไงเชื่อยังเชื่อ่ยังเชื่อยัง
สิบปอนก็ยังไม่อยู่
เอา มาเลยมาเลยเฮียมาเลย
เฮ้ย โอ้ยมีปลาดุกฟูไหวโตได้ไงวะ
ผมเอามา
เหรอ หวัดดี
ตกเลยว่าเฮียเนี่ยเก้าอี้นี้ว่าง
ผมไม่เป็นนะดิ
โอ้โหโคตรง่ายเลย
ทำไง เดี๋ยวดูน็อตก่อน ต้องตัดเล็บก่อนด้วย
ตัดแล้วเรียบร้อย
ไม่ใช่
เอามาให้เฮียลองหน่อยให้เฮียลองหน่อย
โอ้นี่ตัดตะกัว
ได้
อ๋อนึกว่าตัดเล็บ
ปั้นเองเหรอ
เห็นก็ลงฟุบ
เดี๋ยวไม่ได้ปั้นไปแหละไม่เป็นไรหรอก
ยังไม่มีชุดเหรอ
ลงเหยื่อก่อนให้แกวัดอย่างเดียว
ไหนวะอ๋อ
ตกลอยอยู่ตกลอยหาปลาอื่นแล้ว
ใคร
สุดลับ
ต้อมบอกให้หาปลาอื่นแล้ว
ถ่ายคลิปต้องหาปลาอื่นบ้าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาคันอย่างนี้ไปตกบ่อยต้นเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ปลาหมอหกเจ็ดโลเอง
ริว
เดี๋ยวก็อร่อยแล้ว
คนแม่งคงงงนะเฮียไอ้เฮียมึงทำอะไรวะ
เออ เฮียเฮียเล่นอะไรแผลงๆอีกแล้ว สวัสดีเฮียยัง
ทำไงวะสอนกูหน่อยดิ นะ ทำไงวะ
อุ้ยลมอ่ะ
แล้วทำไมของเองกระติ๋วเดียวของคนอื่นเขายาวอันเบลอเธอ
ไปหาลูกเลย ไปหาลูก
หนูใช้ได้แค่เนี้ย
ไหนอ่ะไหนทุนอ่ะ
เอายุก
เอาเดี๋ยวมัน
เอาเหยื่อหมดเหยื่อหมด
เยี่ยมมาตอนไหน
เป็นบอกว่ามึงอ่ะ <laughs> เหยื่อหมดยังไม่รู้เลยทุนก็จมหาย เนี่ยแม่งแดกเลยวะ อ่อยแม่งเยอะๆเลยซื้อมาถุงหนึ่งพ่อมึงรวย
ห้องเลย
ไม่ได้ด้วย ต้องรอเนี่ย
เอา
แบบนี้ต้องรอแบบนี้ต้องรอ
ขาดด้วย
ขาดเลยอ่ะ โอ้โห
สิบแม่สิบปอนด์หมดแล้วนะ
นี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเออดีแหละอย่างนี้แหละลีรออุ้ยอุ้ยนี่นะ
ปลาบินมาเลยอ่ะ
นี่แหละโอ้โหวัดแล้วโดดอย่างนี้ชอบ อ๋อ โอ้โห โหน้ำขุ่นเลยเว้ยแม่งวิ่งที โอ้โหแม่งวิ่งน้ำขุ่นเลยอ่ะ
ปลาอะไรวะ
ยี่สก เอาเอาเว้ยเอาเว้ย เนี่ยเดี๋ยวเฮียตกคาคิกเนี่ย
ตกไม่เป็นกูดูมันก่อนไอ้เหี้ย
ก็โอ้โห เราไม่ต้องช่วยเฮียพวกชิงเหลียวนี่ตกเองช้อนเองนักเลงพอดู ดูมันยกคัน <laughs> ดูมันยกคันดูมันยกคันโอ้โหนี่ต้องอย่างนี้
ยกขึ้นมาเลย เหมือนปลาหมออ่ะ
กูสงสารว่ะ
หาสวิงไม่เจอ
เออ มาแล้วแน่นอนโอ้โห ติด งอ โอ้โห ไง
เหนื่อย
สุดยอดเหนื่อย
แล้ว
สุดลับเหรอโอ้โห เอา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 
โอ้ย
เอานี่เหยื่อ
เจอของแรงแล้วเอาดิ
เหยื่อ
ขึ้นเป็นพายเลย
ใส่เหยื่อสูตรอะไรนะ
เอ็กตา
เอ็กต้าเราตกอยู่บ่ออะไรนะ
นาวีฟิชชิ่งปาร์ค
โอ้โหปลากินดีไหม
ดี
โอ้โหแล้ววันนี้กี่ตัวแล้ว
เออประมาณแปดตัวได้
แปดตัวแล้วตกแป๊บเดียวเองเนาะ
<laughs>
ปลาปลาเดี๋ยวมาดูหนูตกกัน
ได้แล้วเอา
ตัวนี้ของจริง
นั่นแหละเฮียยกยก
พอพอยก
อ๋อ
ยกยกเดี๋ยวหลุดไอ้สัตว์ ถอยมาถอยมานี่
อ๋อ
อุ้ยหาง
หางเย็ดไป
อ๋อว่า นึกว่าใหญ่วะโถ
ว่าไปมันหนักจัง หัวหางข้างปากเฮียเอาหมดเลยเฮียตั้งคันไว้ตั้งคันอยู่นี่
เอาเหี้ยสวิงไปไหนอ่ะ
ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้
นึกว่าใหญ่วะโถ
อ่า
ก็ว่าทำไมงัดไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยเฮียเป็นสีมือเว้ยไม่เข้าปาก
มือเหี้ยอะไรมั่ว
ไม่เข้าปากสักตัว <laughs> เขาตกกลางนานนี่ปลดเบ็ดโคตรยากเลยเฮียแม่งวัดทีแม่งไม่เข้าปากเขา สักตัวเดี๋ยวต้องสั่นสะเทือนไม่ใช่เกามาใช่ไหม
สั่นเพราะกูนี่แหละ
กีนี้กีนี้กีนี้ไม่ได้เปิดกล้องคันเกือบหล่นน้ำ
เย็ดแม่ ทำวงการเขาเสื่อมหมดไอ้เหี้ยอุ้ย มันไม่เหมาะกูอย่างเงี้ยแม่งเล็กไปทุกอย่างไงกูมองไม่เห็นเบ็ดไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ไอ้ยี่นี่เขาเรียกเบอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อย่าอย่าลืมเอาไปลงยูทูบ
ห้าครับเลยเนี่ย
เนี่ยพี่พี่บีมันชวนกูไปตกเนี่ยกูบอกกูตกไม่เป็นไอ้เหี้ย
อ๋อมาตกแบบนี้ใช่ไหม
เออตกที่บ่อสุอะไรอะสุบ่ออะไรอะ เย็ดแม่ปิวเว้ย
โอ
บอกว่ามือเดียวก็ได้เนี่ยเชื่อเขาเปล่า เดี๋ยว
เอาเอ้ย
นี่ กูไม่เชื่อจังหวะไอ้ต้องกูเชื่อจังหวะไอ้น็อต
ลึกแล้วผมว่าลึกแล้ว ลึกแล้วล่ะ
นี่ มึงทิ้งนี่
ลึกแล้วล่ะกูว่า ต่อไปนี้จะเป็นเกาชิงหลิวไปแล้ว
เดี๋ยวสอนกูปลดไปก่อน เดี๋ยว
อ่ะเฮียมองเข้าไปในปาก
ใส่แว่นก่อนไอ้สัตว์มองไม่เห็น
อ่ะ โอ้ยอันนี้อยู่มุมปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เห็นเห็นไหมมุมปากหยิบอ่าหยิบออกได้เลย
อะไรอันนี้จับนี้จับ
หยิบลง
หยิบลง
ดึงลงดึงลงเป็นหลัก
ดึงลงอ๋อ
อ๋อครับผม ง่ายง่ายยังเหรอ
ต้อง
โอ้ย
ต้องมาซ้อมอย่างนี้ให้คล่องๆก่อนแล้วก็ไปบุฟเฟ่
โอ้ย
กินได้แล้วนะ
โทรศัพท์กูมาหน่อยเดี๋ยวรอพอนั่นเลย
ได้ ได้เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวผมหยิบให้
ไม่มึงถ่ายนะกูถ่ายไม่ได้
อ่าอ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ โอ้โหโอ้โห
ย่าถอยหลังดิ
โอ้เออเดี๋ยวถอยหลังลากขึ้นบกไปเลย อือหือเดี๋ยวคัน
อย่าลากอย่าคันหักลูก
เองฝากบอกที่ไหน
หักเนี่ย
หัว
เออเดี๋ยวพ่อซื้อให้ใหม่
เอาหัวให้หัวมันเชิด
แม่สนุกสนานในครอบครัวจริงๆเลย
โอ้ย
สุดลับปะเนี่ยสุดลับปะเนี่ย
แล้ว
อ๋อสุดลับด้วยอ่ะ สุดลับเหยื่ออะไรสุดลับเหยื่ออะไร
เอ็กต้า
เอ้าโหบอกอะไร
นาวีฟิชชิ่งปาร์ค
ไหนไหนโชว์หน่อยดินี่เดี๋ยวหันมาดูปลาก่อนไซโล
เออนะ
คันหักไป
บอกว่า
นั่งมัดเบ็ดแล้ว
แล้วจ้
เออ
ไม่ต้อง
า
สุดลับ
เบาะ
เนี่ยสุดลับสุดลับ
สลับ สลับโย
โย่
หุ่นหลอกยก
สับปังเขาว่าเดินถอยหลังเฉย
ฮาเลยอ่ะ
ให้มันพอดี
เนี่ยเริ่มตีไกลขึ้นแล้วเห็นไหม
เฮียทำงี้ครับเฮียไม่ต้องยืนคันมันสั้นเฮียดึงมาข้างหลัง แล้วยกคันขึ้นเดี๋ยวมันตวัดสายตรงเป๊ะเลย
ตวัดติดลูกมึง <laughs> เฮ้ยไปแล้ว ไหนวะทุ่นไปแล้วใช่ไหม ทุ่นอยู่ไหนวะ
มันอย่างนี้หน่อยเฮียมัน
ปิ่มปิ่มอยู่เฮียปิ่มอยู่
ไหนวะ
มันจมไปปิ่มอยู่เฮีย
ทำไมมันถึงจม
มันลึกไง
ลอยเกินครับลอยเกิน
สาวมาแล้วสาวมาแล้วเว้ย
มันมีอย่างนี้ด้วยเว้ยสัตว์มีเชือกดึงอย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่เวลาใหญ่ปุ๊บปล่อยไปเลย โอ้โห
โทษนะพี่โทษนะครับ
เนี่ยเนี่ย
ดื้อแท้ขอเล่นอย่างนี้อยู่เป็นชั่วโมงแค่วันนั้นนะ
วันนั้นคันตะปิ๋ว
อ้าว
ชั่วโมงสิบห้านาที
โอ้โห
สายสี่ปอนด์ไอ้สายแปดปอนด์
อือหือตัวเดิมมะเนี่ย
ไม่รู้
อันนี้หนักกว่าเดิมนี่
อันนี้ไม่รู้เลยพี่ ไม่รู้อะไรเลย
ยังไม่รู้ตัวอะไรใช่ไหม โอ้ตรงนู้นหัวโตเยอะมากเลย เอาแล้วจะเฟียบแล้วจะเฟียบแล้ว
โอ้
โอ้ยเรียบร้อย
ย
จะเปียบทำไมวะก็ลากมันไปเรื่อยๆก็อยู่
ไม่ได้เฟียบกำลังจะยกขึ้นเฉยๆเนี่ยเฮียมัน
ต้องยกขึ้นไง
ไม่มึงยกอย่างนั้นมันก็ขาดดิมึงมึงถอยหลังแล้วดึงมา
ดูมัน
เฮียด่ามัน
ทำไมมึงไม่ถอยหลังมาวะ
ถอยหลังไม่ได้
เออ
ทำไมอ่ะ
คันมันเพิ่งจับได้เมื่อกี้
มึงไปเฟียบไปเยี่ยปลาใหญ่ก็ขาดดิ
ไปแล้วจ้า
กระจุยทั้งชุดเลยอะ
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่า
ไม่เป็นไร อ๋อเฮ้ยยิ่งตกยิ่งเก่งอะเนี่ยสงสัยจะทางเกาแล้วมั้งเนี่ย <laughs> สงสัยจะทางเกาอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย ไอ้สัส พรุ่งนี้แม่งหลอนเนี่ยเย็ดแม่ทุ่นกูอยู่ไหนวะสัส
เดี๋ยวมึงแค่นี้ละว่าไง
หาทุนทั้งวันเลยมึงเนี่ย
เออเออ
ลากขึ้นบกมาเลยก็ได้เฮีย
ติดสวิง
กล้า เอาเป็ดออกไปหมดเลย
อ๋อตาตก
โอ้โหมีดึงมีดึงมีดึง
ตาตาตกหลานช้อน <laughs> หลานตกน้ำไปนี่ตาลำบากหลานว่ายน้ำไม่เป็น
เอาแค่เกี่ยวขึ้นมาได้นาหลานอ่ะ
เริ่ม
ตะคองลงน้ำ
ตกแบบไหนเนี่ย
ตกรอยครับ
ตกลอยอะ อืม ไซส์ไซส์นี้กำลังกำลังมันนะ
ใช่ครับใหญ่กว่านี้ก็มี
เวลาตก ล่ะอันนี้ไซส์รับแขก
น่าจะแขวนผ้ากระดาน
ลบ
เฮียจะตก หน้ากระดาน
เอาหันมาเฮียเยอะปลาอีกแล้วโอ้โห
สัตว์ตัวเดิมมาแหละ
เฮียเฮียเข้ามา ตัวเดิม
ไอ้เหี้ยแม่งปลดไม่ออกไอ้สัตว์บิดสามทีสี่ทีแล้วเนี่ย
ตัวเดิมปะ เอาขึ้นมาเดี๋ยวผมดึงให้
อ่าไม่ออกมึงเชื่อกูดิ
อ่าอ่า
อ่าอ่าดึงดึงไม่เชื่อกู
อ่าแป๊บหนึ่ง อะไรครับน้อง
ยีโซ
สาวกันอีกแล้วเอาให้ได้นะเอาให้ได้นะเอาให้ได้นะน็อตน็อตปล่อยลงน้ำไปแล้วอัน
โอ้
ยังไม่ได้วัดเลยใช่ไหมกระชากพรวดไปเลย
วัดแล้วพี่ตัวเนี้ย
วัดแล้วใช่ไหม
มาลูกจูดเลยอ่ะ
โอ้ หัวโตแหละ
น่าน่าจะยี่สกแต่ส่ง
โดน ยี่สกอ่ะ
ส่งไม่ออกขนาด
ส่งไว้วิ่งวิ่งอย่างเงี้ย
เหี้ยหลุดไปเนี่ย
เฮ้ยยังอยู่
อ่าดูลุ้นลุ้นละปลาอะไร
โอ้โห
มีสิทธิ์ที่จะเป็นสวายเพราะมัน
จีนเขาก็ไม่ตกนะจีนเขาก็
หนึ่งใบว่ะ
no save นะเฮีย ใช่ครับ
ยกไม่ได้เลย
จีนเนี่ยมันหนึ่งมือหนึ่งหลิวอยู่แล้วอ่ะ
อุ้ยสวายมั้งเนี่ยแม่สวายมั้งเนี่ย แม่คิดว่าใช่สวายไหม โกรธขนาดนี้
เอาไหนอันนู้นดิ
เดี๋ยวมันเข้าลม
แม่อย่าเพิ่งตายดูเขาก่อน
เหยื่อเหล้าคุย
ปลาอะไรอ่ะ
อืมปลาสวาย
สวาย
ปลาหมึกอะไรของมันอ่ะ ตับปลาปลา
โอ้ไซส์ดีไซส์ดี
แน่นอน เดี๋ยวตักให้
ไซส์ดี ไซส์ดี พวบเขาให้โอ้โห
สวยงาม
สวยงามแล้วยี่สกก็มาครบแล้วนี่ ครบแล้วหัวโตยี่สกไอ้ส้ง
ได้ส่งแล้วอ่ะ
นี่ไซส์
ไซส์ดีนี่คือไซส์เด็กเนี่ยคันลงน้ำไปเลย
เด็กๆ สุดคอเลย
เอาครับวันนี้กับบอกนาวีนะฮะ มันคำขับเฮียเพลินแล้ว เฮียตกแบบเก๋ามากเลยไม่มี save
กูก็งงเหมือนกันนะมันแดกแล้วทำไงเนี่ย โชคดีบ๊ายบาย
ดึงไม่ดึงขาดอย่างเดียวเฮีย
ดึงขาดอ๋อ
ไปกลับบ้านกัน สวัสดีครับเดี๋ยวจบตัวนั้นเยอะเลย นี่ตั้งทุ่นปลาลอยแล้ว ได้แล้ว ถ้าจับถูกก็หลุด
ดีนะมีวิชาปลาช่อนมาช่วย
อ๋อ